นี่เก็บเครือๆ ก่อน เครือๆ สุกอันนี้ เห็นบ่ มันสุก สุกเก็บหมดเลย นี่ เก็บเครือๆ พี่น้อง เก็บไว้ได้เครือๆ โอ้ย บ่ได้เอามีดมา มีด เห็นบ่ มันสุกแล้ว เก็บ มันสุกแล้วพี่น้อง เริ่มสุก เอา เดี๋ยวเอาไปเก็บบักพริกก่อน อ๋อ เล่น เล่น นอกเล่น เล่น มะเขือเทศพี่น้อง เล่น สวยเลย นี่ งาม เก็บบักพริกก่อน หลังบ้านบักพริกนะ ให้เบิ่งพริกพี่น้อง หลังบ้านพี่เด้อ นี่บักพริก เดี๋ยวเก็บพริกก่อน พริกพี่น้อง เก็บพริก เก็บพริก เก็บพริกไปตำ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วนี่ โอเค ตำบักถั่วเลย นี่สวนพริกพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ปลูกพริกหลายเด้ แม่บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกพอได้กินปีนี้นะ เก็บกัน เก็บพริก เก็บพริกมาเด้อ เก็บพริกนำพี่น้อง นี่นะ พริกมีหลายพันธุ์เลยพี่น้อง ปลูกไว้สายหลายพันธุ์ หลายสายพันธุ์อยู่เนาะ มันก็จะแตกต่างกัน ว่าอีกพันธุ์หนึ่งมันก็จะเป็นหมดนี้เห็นบ่ เห็นเด้อ อีกพันธุ์นี้ก็เป็นน้อยๆ เห็นบ่ มันจะแตกต่างกันเลย มา อันนี้ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นแบบอีกสายพันธุ์หนึ่ง สีเขียวๆ พี่น้อง โอเค เห็นบ่ ออร์แกนิกเลยนี่ เนี่ย ออร์แกนิก อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบสายพันธุ์หนึ่งอีกแบบนี้นะ เดี๋ยวเก็บอีก เก็บก่อน แดงๆ เลย นะ นี่เก็บพริกหลังบ้านพี่น้อง เห็นปะ สวนผักบั่วพี่น้อง พวงใหญ่เลย โอเค อ๋อ โอเค บายพี่น้อง จบคลิปก่อน